พาดูที่ดินทำเลทองนะครับ ที่ดินริมแม่น้ำแควใหญ่ใจกลาง จุดศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำแม่น้ำแควใหญ่ของเมืองกาญจน์นะครับ เป็นจุดจุดศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวแหล่ง โรงแรมโรงแรมระดับพรีเมียมทั้งหลายของเมืองกาญจน์อยู่รอบๆตรงนี้นะครับ เชิงสะพานสุดใจครับ เชิงสะพานสุดใจ ทางนู้นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควไปทางนู้น สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ทางนู้นครับ ห่างไปสักเท่าไหร่ครับลุงหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควครับสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ทางนู้น ทางนี้ทางนี้เข้าเข้าตัวเมืองกาญจน์อ่าสกายวอล์ก จุดที่แม่น้ำแควใหญ่แควน้อยมามาบรรจบกันสกายวอล์ก ใจกลางตัวเมืองกาญจน์อยู่ทางโน้นนะครับ นี่แม่น้ำแควใหญ่ นะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารนะครับ เลิกกิจการไปแล้วท่านสามารถมา renovate มาทำธุรกิจต่อได้เลยครับ เนื้อที่ตรงนี้ รูปร่างสวยๆเลยรูปร่าง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเกือบๆจัตุรัสเลยนะครับ สวยๆเลยติดแม่น้ำด้านหน้านี่ติดถนนสาธารณะ แล้วก็ติดแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ตรงนี้เนื้อที่ สองงานกับ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา และฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงแรมขายควบกันเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรม สิบหก ห้องนะครับ สองชั้นรวม สิบหก ห้อง ฝั่งนู้นเนื้อที่ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรม เนื้อที่ สองไร่สามงาน สี่สิบเก้า ตารางวาครับ เป็นใบนสสามกครับ ทั้งทั้งสองที่ดินทั้งสองแปลงนี้ใบนสสามก อันนู้นเป็นรูปร่างยาวๆไป นะครับ ใครสนใจทักคุณBoomมาได้เลยครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า หนึ่ง เดี๋ยวเราเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ลงไปดูชั้นล่างกันครับ